สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม โจ้ ธีระพงษ์ครับช่องเกษตรบ้านสวนครับ วันนี้ก็ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เป็นทลายปาล์มใหม่นะแต่ว่ามันใหม่ใหม่มาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนอะ ปกติเราต้องทำปาล์มโปะนะ แต่ว่า ช่วงหน้าร้อนอะ งานเราเยอะด้วยแล้วก็บวกกับ มันเป็นหน้าร้อนด้วยเราก็เลยไม่ได้ทำสองหลังติดบ้านนี้นะ ก็ ทำครบทุกหลังแล้วแต่ไอ้สองหลังนี้ไม่ได้ทำนะ มันอยู่ไกลด้วยแล้วก็หน้าร้อนด้วยดูแลยากด้วยเราก็เลยมีหลายหลังเกินเราก็เลยหยุดหยุดไปบ้างนะทีนี้ ทลายปาล์มเนี่ยเรายังไม่ได้ขนทิ้งนะ สามสี่เดือนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะลดน้ำบ่มน้ำให้ชุ่มเลยนะหลังจากนั้น เราก็ จะปิดโรงเรือนทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันนะแล้วก็นำทลายปาล์มที่เราผ่านการหมักที่อยู่ในบ่อนะ เอาเข้ามา เอาเข้ามาทับแล้วก็ทำตามวิธีเดิมเลยก็คือ หว่านอาหารแล้วก็อบ หลังจากนั้นก็โรยเชื้อ ดูที่ว่ามัน มันเก่ามันแก่ มันจะออกให้เราไหมนะ แต่ถ้าว่าแต่ถ้าว่าเราใช้แบบนี้แล้วก็ โรยอาหารแล้วก็อบเลยไม่ออกแน่นะเพราะว่าความร้อนไม่มีเลยนะนี่ จริงๆต้องขนจริงๆต้องขนเข้าเตานะ แต่เรารู้สึกเสียดายนะ แห้งมากเลย แห้งกรอบอะ แห้งแห้งแห้งกรอบเลยนะ โอเคก็เดี๋ยวมาติดตามดู ว่าจะออกไหมเดี๋ยวรดน้ำเสร็จก็ปิดโรงเรือนไว้ประมาณเจ็ดวันแล้วก็เดี๋ยวนำทลาย ปาล์ม ขึ้นมาทับ หว่านอาหารแล้วก็อบอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการอื่นกันต่อไปนะ มาครับตามกันต่อครับหลังจากที่เราเปิดอากาศตัดใหญ่ไปแล้วนะสามคืนนะเดี๋ยวมาดูว่าจับเม็ดกันยังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูที่ว่าจับเม็ดยังนะ อันอันนี้อันนี้เชื้อลนนะเชื้อลนเป็นลูกไปแล้วนะนี่จับเม็ดเลยนะ แล้วไม่ก็อย่าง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 ที่บอกว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เป็นห่วงเราไม่ได้เป็นห่วงว่าจะไม่ออกนะ ไอออกเรามั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่กับเห็ดมานานเรามั่นใจอยู่แล้วว่าเห็ดออกแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่า เรากลัวว่าออกมาแล้วลูกจะไม่ดีดอกจะไม่โตนะเรากลัวในเรื่องของความร้อนไม่พอนะแต่ว่าจับเม็ดแล้วนะ ทรงมาดีนะเนี่ย นี่ทรงมาดีนะ ก็ติดดำเล็กน้อยนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกลงมาตลอดนะ วันนี้ตกทั้งวันเลยนะนี่เดี๋ยวเช็คดูดิว่าทลายปาล์มแห้งไหมนะ ไม่แห้งนะทลายปาล์มไม่แห้งนะ เพราะว่าเราตัดใยเราตัดใยน้ำเยอะด้วย วันนี้ วันนี้อาจจะจับเม็ดแล้วแต่อาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะชัดเจนนะพรุ่งนี้บ่ายนะแน่นอนเลย พรุ่งนี้บ่ายน่าจะพึบ เพราะว่าเห็ดฟางโตไวอยู่แล้วนะหลังจากเปิดอากาศตัดใหญ่ก็ ห้าคืนหกคืนเนี่ย เก็บได้แล้วนะไวมากนะนี่เส้นใยก็เดินดีอยู่นะ อันนี้ที่เห็นมันเป็นทลายปาล์มแห้งๆเก่าๆนะข้างล่างเนี่ย เดี๋ยว พูดย้อนไปไปก่อนนะ นี่อันนี้ที่เรานำมาโปะนะมีอยู่เนี่ยหัวใหญ่ก็หนึ่งหัวหัวเล็กก็สองหัวคู่เนี่ยมาโปะนะมาโปะทับนะ โอเครวมๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ห่างหายจากการลงคลิปไป นานเลย หลายเดือนเลย ก็ต้องขออภัยนะ มีบางท่านทักมาสอบถามว่าเออไม่เห็นลงคลิปใหม่เลย ไม่ได้เพาะเห็ดแล้วเหรอเห็ดเราเพาะอยู่ตลอดนะแต่เราไม่มีเวลาลงคลิปนะ ที่ผ่านมาก็หลังจาก ตัดอ้อยตัดอ้อยเสร็จก็ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยเสร็จก็ทีนี้ก็เป็นในเรื่องของการบำรุงรักษาขูดร่องใส่ปุ๋ยยาวมาเลยนะไม่มีเวลาไม่มีเวลาลงคลิปเลยนะแต่เห็ดเราก็ต้องเพาะตลอดนะเพราะว่าเห็ดมันเป็นรายได้ที่ได้ทุกวันนะ อืม ก็ถือว่าออกนะหรือใครจะทำปาล์มโปะหรือใครจะทำปาล์มโปะหลายๆหนก็ได้นะ หมายถึงว่า หมดดอกเห็ดใหม่หมดดอกแล้วก็ทำปาล์มโปะก็คือแต่ว่าแต่ว่าต้องขนแต่ว่าต้องขนชุดที่เราโปะออกไปนะทุกครั้งนะ ถ้าไม่งั้นนะมันซับมันจะ ซ้ำซ้อนหมักหมมมันจะเชื้อมันจะเดินไม่ถึงล่างนะคิดดูว่าเราโปะสักสามสองสามหุ่นนะสูงขึ้นมานี่นะเดี๋ยวมันเชื้อมันจะเดินไม่ลงล่างแบบนี้นะเนี่ย เส้นใหญ่มันจะเส้นใหญ่มันจะไม่ถึงเนี่ยไม่ถึงข้างล่างแบบนี้นะแล้วมันจะไม่ออกนะข้างล่างนะถ้ามันหน้าเกิน โปะลายหุ่นนะไปอันนี้อันนี้จบไปไม่มีปัญหาอะไรถือว่าโอเคอยู่ไปเดี๋ยวไปดูทลายปั๊มใหม่นะที่เราเข้าคู่กันนะแต่เป็นปั๊มใหม่นะ อันนี้ก็เพิ่งโรยเชื้อไปนะ เห็ดเราทำตลอดอยู่แล้วนะอาทิตย์ละสองหลังอยู่แล้วนะ อันนี้ทำคู่กันนะ อันนี้จับเม็ดไวมากนะนี่อันนี้จับเม็ดไวมากดอกเริ่มโตแล้วนะ นี่ดอกเริ่มโตแล้วนะ นี่ ถือว่าก็มาดีอยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะชัดเจนมากกว่านี้นะ ก็มีเชื้อเห็ดฟางอุปกรณ์เพาะเห็ดฟางต่างๆก็ยังจัดจำหน่ายอยู่นะ ก็ยังไม่ได้เลิกนะ ขอบคุณลูกค้าเก่าๆนะที่ยังอุดหนุนกันอยู่นะผมมีลูกค้าเก่าอยู่หลายท่านเลยที่ยังแน่นแฟ้นอยู่นะแน่นเหนียวเลย นี่ ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้เป็นทลายปาล์มใหม่นะใหม่จากบ่อยังไม่เคยผ่านการเพาะเห็ดมาเลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวพอลาหมดดอกเราก็นำขึ้นมาโปะแบบเมื่อกี้แหละ หัวเดียว หัวใหญ่ หัวเล็กก็สองหัวคู่โปะให้ทะลุ ไปสุดแผงเลยแล้วก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกนั่นแหละรดน้ำหว่านอาหาร อบเนี่ยทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมทุกอย่าง จะได้หลายหนบางท่านนะบางท่านเขาก็โปะ สามหนสี่หนเลยนะ ก็อย่างที่บอกว่าก็ขนขนตรงกลางออก ขนตรงกลางออกแล้วก็ใส่ใหม่แล้วก็โปะนะ โอ้โหเส้นใหญ่ขาวโพลนเลยนะนี่ ก่อนหน้านี้มันร้อนอยู่นะ แล้วก็เพิ่งมีวันของวันนี้ฝนตกมานะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้จะกลับมา จะกลับมาทำคลิปการเพาะเห็ดฟาง แล้วก็ปนกับคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะ ท่านใด สนใจเชื้อเห็ดฟาง อุปกรณ์เพาะเห็ดก็ฝากไว้ด้วยนะ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ